สวัสดีค่ะ namfon is belle นะคะ คลิปนี้เราจะเอาใจสาย cafe hopping นะคะ พามาคาเฟ่เปิดใหม่ในโคราช Balance Cafe and Bakery ค่ะ
คนมากันเยอะนะ
สำหรับคาเฟ่นี้นะคะ เขาเพิ่งเปิดเมื่อประมาณปลายๆเดือนตุลานะคะ หรือประมาณ สอง สัปดาห์ที่ผ่านมาเนาะสำหรับ location นะคะ สามารถเข้าไปในเพจของเขาแล้วก็จิ้มดูที่แผนที่ได้เลยนะคะ หรือใครที่รู้จักร้านอาหารเช้าชากาแฟนะคะ ร้านนี้เนี่ยก็อยู่บนถนนเส้นเดียวกันนะคะ ร้านอยู่เยื้องๆกัน สำหรับการตกแต่งนะคะ ทั้งภายนอกแล้วก็ภายในเนี่ยเป็นสไตล์ minimal homey นะคะ หรือเรียกว่าสไตล์มูจิอะไรประมาณนั้นนะคะเฟอร์นิเจอร์ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเฟอร์นิเจอร์ไม้ที่มีดีไซน์แบบเก๋ๆเนาะทำให้ภายในร้านนะมีความรู้สึกเป็นแบบเรียบง่ายแต่ว่าอบอุ่นค่ะ ส่วนเมนูเครื่องดื่มนะคะ เราคิดว่ามันมีเมนูกำลังพอดีนะคะ ไม่มากหรือว่าไม่น้อยเกินไป คนที่ไม่ดื่มกาแฟก็สามารถมาได้ เพราะมีเมนูที่ไม่มีกาแฟให้เลือกด้วย ส่วนเบเกอรี่นะคะ ในวันที่เราไปเนี่ยมีเค้กนะคะ ให้เลือกอยู่ประมาณ สี่ห้าชนิดนะคะอ๋อแล้วก็ทางร้านเนี่ยยังมีไอศครีม homemade จำหน่ายด้วยนะคะ ก็ขายเป็นสกู๊ปเนาะ เมนูที่เราสั่งวันนี้นะคะ เครื่องดื่มจะเป็นอุจิมัทฉะลาเต้นะคะ ส่วนเค้กเราสั่งเป็นแครอทเค้กค่ะ เรื่องของราคานะคะ เรามองว่าราคาอยู่ในเกณฑ์ค่อนข้างสูงนะคะ แต่เราว่าทางร้านอ่ะเขาคงคิดถึงต้นทุนในด้านต่างๆ แล้วก็กำไรมาดีแล้วแหละ เขาถึงตั้งราคาออกมาเป็นอย่างนี้นะคะ ส่วนว่าใครจะคิดว่ามันถูกมันแพงอะค่ะ ก็ให้เป็นความพึงพอใจของแต่ละบุคคลนะคะ ว่าพึงพอใจกับราคานี้หรือเปล่า เดี๋ยวเราจะลองชิมนะคะ เราจะดูว่าเราเนี่ยพึงพอใจกับ รสชาติปริมาณคุณภาพแล้วก็ราคานี้หรือเปล่านะคะ ครั้งแรกของเรานะคะที่กินแครอทเค้กนะคะ คือเรารู้แหละว่ามันมีเค้กประเภทนี้อยู่ แต่เราไม่เคยกิน อันนี้เป็นครั้งแรก คือครั้งแรกเราก็ชอบแครอทเค้กเลยนะคะแครอทเค้กของที่นี่เนี่ยเนื้อเค้กเขาอ่ะจะไม่ละเอียดนะคะ ก็คือจะมันรู้สึกถึงชิ้นของบางอย่างที่ไม่ใช่แป้งนะคะ แล้วก็ไม่แน่ใจว่าเขามีใส่ถั่วลงไปด้วยหรือเปล่าในเนื้อเค้กนะคะ รสชาติของตัวเค้กเนี่ยเราจับทางไม่ค่อยถูกสักเท่าไหร่ แต่ว่ามันอร่อยตรงที่ตัวเค้กเนี่ยมันมาตัดกับรสชาติของครีมชีสนะคะ มันก็จะมีรสแบบเค็มๆเปรี้ยวๆ อร่อย มันเป็นรสที่เราชอบเลย ส่วนอุจิมัทฉะลาเต้นะคะ ก็เป็นรสที่เราชอบเหมือนกันนะคะ สรุปว่าทั้ง อุจิมัทฉะลาเต้แล้วก็แครอทเค้กที่เราสั่งวันนี้เนี่ยเราชอบทั้งสองอย่างเลย แต่ความชอบของแต่ละคนมันก็ไม่เหมือนกันอะเนาะดังนั้นก็ไม่ต้องเชื่อที่เรารีวิวนะคะ ก็คือเราว่ามาลองเองจะดีที่สุด ช่วงเวลาที่เราเข้าไปอ่ะคนยังไม่ค่อยเยอะนะคะ เราก็เลยถือโอกาสนั่งอ่านหนังสือ แล้วก็เก็บภาพภายในร้านมาฝากค่ะ
I'm in love with you. More than summer and afternoons, I'm in love with you. More than summer and afternoons, I'm in love with you. More than summer and afternoons, I'm in love with you. More than summer and afternoons, pictures of the same thing. What's it like when you come home to remember pictures of the same place? I thought I left safe, but I came back dismembered. I don't know where I belong anymore. I don't know what's going on, where I am from, where I belong, where I belong, where I belong. Summer and afternoons, same food on the same plate. It's hard to come back, never thought to remember. I don't know where I belong anymore. I don't know what's going on, where I come from, where I belong. Summer and afternoons, I'm in love with you. Where I belong. Summer and afternoons, I'm in love with you.